เย่เฉินถามเขาว่าคุณมีเจ้านายในเรือนจำบรุกลินหรือเปล่า ดีนส่ายหัวแล้วตอบว่าหัวหน้าของเขตหนึ่งคือกุสตาโวซานเชสเขาไม่ดูถูกพวกเราพวกอันธพาลตัวน้อยเลยและเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าใกล้หัวหน้าของเขตสองมากเกินไปดังนั้นเราจึงไม่กล้ากับเจ้านายคนอื่นไม่อย่างนั้นฉันคงต้องไปออกไปเที่ยวกับหัวหน้าเขตคนที่สองอย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นชาวแก๊งนิวยอร์กและเป็นรุ่นพี่ของเรา เย่เฉินถามอย่างสงสัยในเมื่อกุสตาโวซานเชสดูถูกคุณทำไมเขาถึงไม่ให้คุณทำงานกับหัวหน้าคนอื่นล่ะ ดีนกล่าวว่ากุสตาโวซานเชสมีศัตรูมากเกินไปว่ากันว่าตอนที่เขากำลังพัฒนาในเม็กซิโกเขาฆ่าคนไปอย่างน้อยหลายพันคนทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งหลายคนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ที่นั่นมีผู้คนนับไม่ถ้วนในเม็กซิโกที่ต้องการเพื่อแก้แค้นเขาจึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยส่วนบุคคลในคุกเป็นอย่างมากใครก็ตามที่จัดตั้งแก๊งในเขตอำเภอย่อมเป็นภัยคุกคามต่อเขาอย่างแน่นอนดังนั้นเมื่อพบใครสักคนแล้วหากมีใครตั้งแก๊งในเขตนั้นโดยเฉพาะหากเขาผนึกกำลังกับประชาชนในเขตที่สองเขาจะออกใบแจ้งตายชายคนนี้มีกองกำลังติดอาวุธเป็นของตัวเองในเม็กซิโกถ้าใครไปยั่วยุเขาจะฆ่าทั้งครอบครัวเราไม่อาจทำให้เขาขุ่นเคืองได้ เย่เฉินพยักหน้าในเวลานี้ดีนมองไปที่ทางเข้าพื้นที่หนึ่งและกระซิบกับเย่เฉินซานเชสอยู่ที่นี่ เย่เฉินติดตามการจ้องมองของเขาและเห็นชาวเม็กซิกันผิวสีน้ำตาลสองสามคนก้าวไปข้างหน้าผลักผู้คนทั้งหมดจากทั้งสองข้างออกไปอย่างเกรงๆจากนั้นชายวัยกลางคนตัวเตี้ยและอ้วนสูงประมาณ หนึ่งจุดหกห้า เมตรก็ปรากฏตัวขึ้นชายคนนั้นเดินออกไปอย่างไม่แสดงออกและข้างหลังเขามีบอดี้การ์ดผิวสีน้ำตาลหลายคน ดีนพูดกับเย่เฉินผู้คนที่อยู่รอบๆซานเชสล้วนเป็นปรมาจารย์ที่เขาคัดเลือกมาอย่างดีจากกองทัพของเขาเองซึ่งเข้ามาเพื่อปกป้องเขาโดยเฉพาะ เย่เฉินไม่ได้จริงจังกับซานเชสเขายังได้ติดต่อกับกลุ่มอาชญากรในเม็กซิโกสรุปได้ว่าไม่มีความแตกต่างที่สำคัญจากกลุ่มอาชญากรทั่วโลกพวกเขาเพียงโหดร้ายกว่าและไม่มีกำไรมากกว่าอาชญากรส่วนใหญ่กลุ่ม ย้อนกลับไปในเม็กซิโกเย่เฉินเคยกำจัดกลุ่มอาชญากรให้หมดสิ้นแม้ว่ากลุ่มติดอาวุธที่ผิดกฎหมายเหล่านี้จะโหดร้ายในวิธีการของพวกเขาแต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักพวกเขาเพียงแค่ได้เปรียบเหนือพลเรือนธรรมดาอย่างล้นหลามในเมืองหว่านหลงหน้าวัดนี้ไม่เพียงพอที่จะเห็น และเย่เฉินมาที่เรือนจำบรุกลินในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อลงโทษความชั่วร้ายและส่งเสริมความดี เขาแค่อยากหาโจเหลียงหยุนจากจี้ชิงถังนั่นคือปีเตอร์โจในรูปเก่าของพ่อเขาส่วนใครเป็นหัวหน้าเรือนจำนี้เขาไม่สนใจ เขาจึงถามมาดีนะว่าลูคัสเป็นผู้รอบรู้ที่นี่หรือเปล่า ดีนค้นหาไปทั่วทุกที่เป็นเวลานานชี้ไปที่ชายหนุ่มร่างผอมในฝูงชนที่อยู่ไม่ไกลแล้วพูดว่านั่นคือลูคัส ในเวลานี้ลูคัสเพิ่งเดินเข้าไปในโรงอาหารและกำลังเข้าคิวด้านหลังเย่เฉินเพื่อซื้ออาหารขณะที่กระซิบกับนักโทษที่อยู่ข้างๆเขา เย่เฉินจดบันทึกการปรากฏตัวของลูคัสและเตรียมหาโอกาสพูดคุยกับเขาในภายหลัง ในเวลานี้ซานเชสและกลุ่มของเขาที่มีคนมากกว่าหนึ่งโหลได้นั่งลงข้างหน้าต่างที่ใหญ่ที่สุดทางด้านทิศใต้แล้วซานเชสเองก็นั่งอยู่ที่โต๊ะรับประทานอาหารหกคนริมหน้าต่างส่วนคนอื่นๆนั่งเป็นครึ่งวงกลมที่โต๊ะว่างข้างๆเขานั่งลง เมื่อเย่เฉินสงสัยว่าทำไมไม่มีใครในกลุ่มนี้ไปซื้ออาหารผู้คุมหลายคนและชายสวมชุดพ่อครัวก็เดินเข้ามาผลักรถเข็นอาหารแม้ว่ารถเข็นอาหารจะถูกคลุมด้วยฝาสแตนเลสแต่ภายในก็มีกลิ่นหอมแรงมันยังทำให้นักโทษหลายคนแอบกลืนน้ำลายอยู่ รถเสบียงถูกผลักไปทางด้านของซานเชสโดยตรงคนของเขาก้าวไปข้างหน้าทันทีเพื่อเปิดฝาและตรวจสอบข้างในมีอาหารเลิศรสมากมายรวมถึงขนมปังสลัดแฮมสเปนตัดเย็นซุปเอสคาโก้ฝรั่งเศสและอื่นๆอีกมากมายยิ่งไปกว่านั้นยังมีท็อปสเต็กแบบมีเดียมแรและไวน์แดงโรมาเน่คอนติหนึ่งขวดอีกด้วย เย่เฉินประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งนี้เขาไม่คาดคิดว่าเรือนจำของจักรวรรดิอเมริกันจะมีสิทธิพิเศษที่โจ่งแจ้งขนาดนี้อาหารเย็นของซานเชสเป็นเพียงอาหารฝรั่งเศสที่ได้รับดาวมิชลินสามดวง ในเวลานี้คนของซานเชสเริ่มนำอาหารออกมาวางต่อหน้าซานเชสชายหนุ่มคนหนึ่งเปิดไวน์แดงจากโรมาเน่คอนติอย่างชำนาญและหยิบขวดเหล้าแอร์และแก้วไวน์แดงออกมาจากชั้นสองของรถโรงอาหารเทไวน์แดงลงไป เมื่อเห็นดีนน้ำลายไหลขณะมองดูอาหารของอีกฝ่ายเย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะถามเขาว่าซานเชสคนนี้มีชื่อเสียงในคุกมาตลอดเลยเหรอ ครับแผลในปากของดีนถูกน้ำลายต่อยแล้วเขาก็ทนความเจ็บปวดได้จึงบอกกับเย่เฉินว่าตั้งแต่วันที่ซานเชสเข้ามาเขาก็อยู่ในสภาพนี้เชฟมาจากเม็กซิโกมันคือกล่าวว่าส่วนหนึ่งของห้องครัวในคุกถูกใช้โดยเชฟของเขาเป็นพิเศษและอาหารสามมื้อต่อวันของเขาได้รับการดูแลโดยเชฟของเขา ขณะที่เขาพูดดีนพูดด้วยท่าทางอิจฉาเรือนจำบรุกลินเป็นเรือนจำกลางไม่มีโอกาสในการเยี่ยมคู่สมรสในเรือนจำกลางแต่ซานเชสมีสิทธิพิเศษเขามีเวลาเยี่ยมคู่สมรสสามชั่วโมงสามครั้งต่อสัปดาห์ว่ากันว่าที่เขาอยู่ข้างนอกลูกน้องก็จะส่งความสวยงามต่างๆมาให้ทุกครั้งให้เขาได้เพลิดเพลิน เมื่อเห็นสีหน้าอิจฉาของเขาเย่เฉินก็ถามอย่างสงสัยทำไมคุณถึงยังอิจฉาขนาดนี้ คุณไม่ใช่เกย์เหรอ ดีนพูดด้วยสีหน้าเศร้าท่านครับทุกครั้งที่มีโอกาสเจอผู้หญิงหอมจะไม่เป็นเกย์ผมถูกบังคับให้ไม่มีทางเลือกแต่ถ้ามีคนให้ผมสามอันทุกสัปดาห์มานี่สิผู้หญิงที่สวยต่อให้ทุบตีฉันให้ตายฉันก็ไม่เป็นเกย์หรอก เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและไม่พูดอะไรเขาให้ความสนใจกับสภาพแวดล้อมของเขาเกือบทุกคนจากวอร์ดที่หนึ่งและสองอยู่ที่นี่แต่เขายังคงไม่เห็นปีเตอร์โจ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเขาไม่ได้ไปทานอาหาร อาหารที่ร้านเดียวกับดีนแต่กลับเดินไปใกล้คิวด้านหลังแล้วพูดกับลูคัสว่าลูคัสใช่ไหมฉันเป็นเพื่อนของแอนดรูเขาให้ฉันเข้าไปดูคุณและบอกฉันว่าคุณสามารถดูแลฉันได้หากเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่ลูคัสได้ยินชื่อของแอนดรูเขาก็ชี้ไปที่โต๊ะตรงหัวมุมอย่างรวดเร็วแล้วพูดกับเย่เฉินพี่ชายรอฉันที่โต๊ะนั้นก่อนฉันจะมาที่นี่ในอีกสักครู่ เย่เฉินพยักหน้าและมาที่มุมห้องพร้อมกับจานอาหารค่ำในเรือนจำบรุกลินนักโทษทุกคนชอบร่วมสนุกและมีไม่กี่คนที่ชอบนั่งตรงมุมห้องรอบๆเย่เฉินทอจึงไม่มีนักโทษคนอื่น ไม่กี่นาทีต่อมาลูคัสก็เดินมาพร้อมกับจานอาหารค่ำนั่งลงตรงข้ามกับเย่เฉินและถามเขาด้วยเสียงแผ่วเบาว่าฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร ในขณะที่รับประทานอาหารเย่เฉินก็ลดเสียงลงและพูดว่าฉันได้ยินมาว่ามีชาวอเมริกันเชื้อสายจีนชื่อปีเตอร์โจถูกจำคุกที่นี่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนคุณได้รับข้อความนี้หรือไม่ ปีเตอร์โจ ลูคัสคิดครู่หนึ่งแล้วส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับบุคคลนี้มาก่อนคุณแน่ใจหรือว่าเขาถูกกักตัวอยู่ที่นี่ เย่เฉินพยักหน้าฉันแน่ใจว่าแหล่งที่มาของข้อมูลมีความน่าเชื่อถือมากและไม่น่าจะมีอะไรผิด แปลกลูคัสพูดอย่างจริงจังฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับปีเตอร์โจที่คุณกำลังพูดถึงมาก่อนและฉันก็มีรายชื่อนักโทษใหม่อยู่ที่นั่นฉันรวบรวมและอัปเดตทุกวันแต่ชื่อนี้ไม่เห็น เย่เฉินถามเขาว่าเขาจะถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่งในคุกนี้ตามลำพังหรือไม่ ลูคัสคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดอย่างจริงจังฉันไม่สามารถสัญญากับคุณได้ในเมื่อแองเจโลแนะนำคุณมาฉันก็ไม่สามารถซ่อนอะไรจากคุณได้พูดตามตรงถึงแม้ว่าเรือนจำบรุกลินจะเป็นเรือนจำกลางก็ตามผู้ควบคุมที่แท้จริงคือรอทะชาย ในขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขามองไปที่ซานเชสที่กำลังหั่นสเต็กและดื่มไวน์แดงอย่างสบายๆในระยะไกลและพูดกับเย่เฉิน ดูผู้ชายคนนั้นกุสตาโวซานเชสเจ้าพ่อยาเสพติดรายใหญ่เขากินสเต็กและดื่มไวน์แดงได้ที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่เพียงเพราะเขาร่ำรวยและมีอำนาจ เท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะเขาร่วมมือกับตระกูลรอทะชายด้วย